สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำกระโปรงมาตรฐานชิ้นหน้าและชิ้นหลังเท่ากันนะคะ เรามาทำกันเลยค่ะ จากริมกระดาษนะคะ ตีลงมาเลยค่ะ ได้แล้ว วัดลงมา 20 เซนนะคะ เป็นเส้นสะโพกใหญ่ แบ่งครึ่ง 10 เซนเป็นเส้นสะโพกเล็กค่ะ ได้แล้วตีเส้นเลยนะคะ ความยาวกระโปรงอยู่ที่ 24 นิ้วค่ะ วัดลงมาเลยค่ะ ได้แล้วตีเส้นเลยนะคะ เราจะมาหากรอบสะโพกกันค่ะ สะโพกอยู่ที่ 36 นิ้ว เท่ากับ 91 เซน บวกหลวม 3 เซนนะคะ เท่ากับ 94 หาร 2 ค่ะ ได้ 47 นะคะ วัดมาเลยค่ะ 47 เราทำกระโปรงมาตรฐานหน้าหลังเท่ากันนะคะ ได้แล้วตีเส้นเลยค่ะ เราจะมาหาสะโพกกันค่ะ สะโพก 36 เท่ากับ 91 เซน บวกหลวม 3 เซนนะคะ เท่ากับ 94 94 หาร 4 ได้ 23 ครึ่งค่ะ วัดมาเลยนะคะ 23 ครึ่ง หน้าหลังเท่ากันค่ะ ชิ้นหลัง 23 ครึ่งพอดีนะคะ ถ้าในจุดนี้บวกแล้วลงตัวก็แสดงว่าบวกถูกนะคะ ได้แล้วตีเส้นเลยค่ะ เรามาหาเอวกันนะคะ เอวอยู่ที่ 26 นิ้ว เท่ากับ 66 เซนหาร 4 ได้ 16 ครึ่งค่ะ วัดเข้ามาเลยนะคะ 16 ครึ่ง บวกเกตอยู่ที่ 3 เซนค่ะ ได้แล้วติ๊กไว้ก่อนนะคะ ชิ้นหลังค่ะ วัดเข้ามา 1 เซนเป็นเส้นซิปนะคะ ตีเข้ามาหาที่เส้นสะโพกนะคะ เป็นเส้นซิปหลัง เอวอยู่ที่ 16 ครึ่ง วัดเข้ามาเลยค่ะ 16 ครึ่ง บวกเกตอยู่ที่ 4 เซนนะคะ ตีเลยค่ะ เรามาดูจุดนี้ค่ะ เท่ากับ 5 เซน เราแบ่งครึ่งเลยนะคะ หน้าหลังเท่ากัน ก็ข้างละ 2 เซนครึ่ง เราจะใช้เส้นนี้ค่ะเส้นนี้เราไม่ใช้แล้วนะคะ ได้แล้วโค้งสะโพกเลยค่ะ เรามาหาเกล็ดกันค่ะ จากจุดนี้มาจุดนี้แบ่ง3ส่วนนะคะ21เท่ากับ7เซน จุดนี้นะคะวัดเข้ามาเซนครึ่งค่ะ วัดถัดมา3เซนครึ่งค่ะ เซนครึ่งค่ะ ตีลงมา10เซนเลยนะคะ เรามาหาเกล็ดหลังค่ะจุดนี้กับจุดนี้แบ่ง3ส่วนนะคะ20ก็6นิดๆนะคะ จุดนี้นะคะเราวัดเข้ามา2เซน3เซนครึ่ง2เซน ตีลงมา14เซนค่ะ จุดนี้ตีลงมา12เซนค่ะ ได้แล้วเราจะมาสอบกันนะคะ สอบอยู่ที่3เซนค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีหน้าขาก็วัดลงจากสะโพกลงมา5เซนแล้วค่อยสอบนะคะ ได้แล้วเรามาตัดกันเลยค่ะ ชิ้นหน้าเราวัดลงมา1เซนนะคะ ชิ้นหลังเราวัดลงมา1เซนเหมือนกันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะกระโปรงมาตรฐานชิ้นหน้าและชิ้นหลังเท่ากันนะคะ เพื่อนๆมีคอมเมนต์อะไรฝากไว้ได้เลยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะขอบคุณค่ะ